ครับ สวัสดีครับ พบกับการไลฟ์สดจาก YLG ประจำช่วงเช้านะครับ ในช่วงรู้ทันทองมองทันเทรน ประจำวันที่ 1 กันยายนของปี 2020 นะครับ ราคาทองคำเมื่อ วานนี้นะครับ มีลักษณะของการปิดตลาดในแดนบวกได้ แต่ลักษณะของการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำยังมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมในทิศทางขาขึ้น โดยราคามีลักษณะของการเคลื่อนไหวและก็แกว่งตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกราฟราคาทองคำกันดีกว่าครับ จะได้เห็นการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนสำหรับทิศทางราคาทองคำนะครับ ทั้งนี้เนี่ยราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับ มีการเปิดตลาดบริเวณ 1,965.37 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนครับ ระหว่างวันย่อตัวหรือปรับฐานแต่ระดับต่ำสุดเพียงแค่ระดับ 1,954 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนเท่านั้นนะครับ ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เพียงระดับ 1,976.62 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนทรงตัวและรักษาระดับเอาไว้ได้นะครับ แม้ว่าจะไม่มีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า แต่ราคายังสามารถปิดตลาดในแดนบวก แล้วก็ปิดในระดับที่ค่อนข้างสูง โดยบวกขึ้นมาประมาณ 9.68.99 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน บวกได้เล็กน้อยประมาณ 4 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ ทองคำเมื่อวานนี้ยังคงได้รับแรงหนุนจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่ยังคงมีการอ่อนค่าหรือมีการปรับฐานลงนะครับ หากดูกราฟหรือแนวโน้มของดอลลาร์สหรัฐ เราพบว่าดอลลาร์มีทิศทางปรับฐานหรือมีการอ่อนค่าลงอย่างชัดเจน ทั้งนี้ดอลลาร์มีการปรับตัวลดลงประมาณ 0.25% มาอยู่ที่ระดับ 92.144 หลังจากมีการแตะระดับต่ำสุดที่ระดับ 91.993 ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมของปี 2018 หรือว่าดอลลาร์มีลักษณะของการปรับตัวลงหรือดิ่งตัวลง แต่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า 2 ปีนะครับ และหากเทียบเป็นรายเดือนในเดือนสิงหาคม ดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางร่วงหรือปรับฐานลงประมาณ 1.4% ซึ่งเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ดอลลาร์มีทิศทางการอ่อนค่าหรือการดิ่งตัวลงแย่ที่สุดในรอบ 5 ปี และเป็นการร่วงลง 4 เดือนติดต่อกัน แนวโน้มหรือการปรับฐานลงของดอลลาร์สหรัฐมาจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการเปลี่ยนกรอบนโยบายเงินเฟ้อเป็นการกำหนดเป้าหมายเงินเฟ้อในรูปแบบของเงินเฟ้อเฉลี่ยหรือ Average Inflation Targeting หรือ AIT แนวโน้มดังกล่าวทำให้บรรดาเหล่านักวิเคราะห์หรือวานิชธนกิจขนาดใหญ่มีมุมมองเชิงลบต่อทิศทางดอลลาร์สหรัฐในระยะถัดไปและมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะสามารถดำเนินนโยบายการเงินในรูปแบบของการผ่อนคลายนโยบายการเงินได้มากขึ้นและยาวนานมากขึ้นครับ ทั้งนี้มีการคาดการณ์ถึงทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะยังคงอยู่ในระดับต่ำต่อไปนะครับ แนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวสร้างมุมมองเชิงลบต่อทิศทางดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้หากมาดู เหล่าบรรดานักวิเคราะห์และวานิชธนกิจกันนะครับ นักวิเคราะห์จาก TD เครดิตสุสซึ่งมีการชี้ว่าการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในรูปแบบของอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยมีการกดดันแนวโน้มทิศทางดอลลาร์สหรัฐอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจะอยู่ในระดับต่ำต่อไปอีกนานและ นักวิเคราะห์จาก TD มีการคาดการณ์ว่ามูลค่าที่แท้จริง ของดอลลาร์สหรัฐณปัจจุบันยังสูงเกินกว่ามูลค่าจริงประมาณ 10% มุมมองหรือ ความคิดเห็นในลักษณะดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลให้ทิศทางดอลลาร์สหรัฐยังมีโอกาสปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องซึ่งทิศทางหรือโมเมนตัมในลักษณะดังกล่าวยังคงสร้างแรงซื้อกลับเข้ามาพยุงและหนุนในส่วนของตัวราคาทองคำไว้ นอกจากนี้ Goldman Sachs มีการคาดการณ์ว่าโลกที่ดีขึ้น แนวโน้มเศรษฐกิจและทิศทางอัตราดอกเบี้ย อาจจะยังคงอยู่ในระดับต่ำต่อไปทำให้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงเมื่อเทียบกับทิศทางการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกอาจจะทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงอยู่ในลักษณะของการติดลบดังนั้น ดอกเบี้ยที่แท้จริงหากเทียบจากทิศทางเงินเฟ้อหรือการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัวหรือเริ่มขยายตัวขึ้นการดำเนินมาตรการทิศทางอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำจะทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงอยู่ในระดับติดลบหากเทียบจากทิศทางเงินเฟ้อหรือพูดง่ายๆว่าผลตอบแทนจากการถือครอง สกุลเงินดอลลาร์และก็เอาเงินไปฝากไว้ในธนาคาร ได้ผลตอบแทนน้อยกว่าเงินเฟ้อดังนั้นมูลค่าของเงินที่แท้จริงจึงมีทิศทางหรือมีการปรับตัวลดลงมุมมองของ Goldman Sachs สร้างแนวโน้มหรือมุมมองเชิงลบต่อการถือครองดอลลาร์สหรัฐเพราะว่าการถือครองดอลลาร์สหรัฐเอาไว้จะทำให้มีการขาดทุนต่อภาวะเงินเฟ้อที่แท้จริง แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหรือเป็นมุมมองที่ยังคงกดดันแนวโน้มของดอลลาร์สหรัฐในระยะถัดไปจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงสร้างแรงหนุนและแรงกระตุ้นให้ราคาทองคำยังคงมีแนวโน้มหรือทิศทางที่สดใสในเบื้องต้น นอกจากนี้ในส่วนของตัวราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากทิศทางตลาดหุ้นวอลล์สตรีทของสหรัฐเริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาหลังจากในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานมีทิศทางปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงตามราคาน้ำมันดิบโดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์วันนี้ร่วงลง 223.82 จุดหรืออ่อนตัวลงมาประมาณ 0.78% ขณะที่ดัชนี S&P 500 ปรับตัวลงประมาณ 7.70 จุดหรือ 0.22% และ NASDAQ มีการขยับขึ้นเล็กน้อยประมาณ 0.68% หรือว่า 79.83 จุด ทั้งนี้ในส่วนของทิศทางตลาดหุ้นของสหรัฐมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาบ้างแต่ยังคงสามารถทรงตัวและก็ยืนอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงโดยหากเทียบเป็นรายเดือนทิศทางดอลลาร์ทิศทางของดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์และตลาดหุ้นวอลล์สตรีทยังคงทำผลงานและยังคงสร้างทิศทางหรือโมเมนตัมในเชิงบวกเอาไว้ได้พูดง่ายๆว่าแรงขายทำกำไรในตลาดหุ้นวอลล์สตรีทมีสลับออกมาบ้างแต่ดัชนี ตลาดหุ้นสหรัฐหรือตลาดหุ้นวอลล์สตรีทก็ยังคงสามารถเคลื่อนไหวและทรงตัวในระดับสูง แม้ว่าจะทำให้ทิศทางของราคาทองคำขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้ในช่วงสั้น แต่การทรงตัวหรือการเคลื่อนไหวของทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐที่ยังคงทรงตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงได้ทำให้ราคาทองคำยังขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในระดับที่ค่อนข้างจำกัด แม้ว่าดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์จะมีแรงขายทำกำไรหรือปิดตลาดในแดนลบก็ตาม นอกจากนี้ท่าทีของเจ้าหน้าที่ของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่มีการส่งสัญญาณต่อการดำเนินนโยบายการเงิน ยังคงมีการเปิดทางในการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงิน แต่ยังคงส่งสัญญาณเกี่ยวกับการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติมที่ไม่ชัดเจนมากนัก ในเบื้องต้น แม้ว่านักลงทุนจะมีการคาดการณ์ว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะยังคงอยู่ในระดับต่ำ 2-3 ปีเป็นอย่างน้อย แต่อย่างไรก็ตามนักลงทุนยังคงหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม หรือมีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพิ่มเติม โดยเมื่อวานนี้นายริชาร์ด คาริดารองประธานเฟดมีการกล่าวว่าเฟด หลังจากมีการประกาศรอบนโยบายการเงินแบบใหม่ในการกำหนดทิศทางอัตราเงินเฟ้อเฟดเริ่มกลับมาหารือกันเกี่ยวกับการดำเนินการขั้นต่อไปในการชี้นำนโยบายล่วงหน้าเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงงบดุลในอนาคตท่าทีหรือสัญญาณดังกล่าวอาจจะเพิ่มความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเตรียมใช้นโยบาย งบดุลในลักษณะของการขาดดุลเพิ่มมากขึ้น หรือพูดง่ายๆว่าเตรียมที่จะมีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพิ่มเติม ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำแต่ ในส่วนของรองประธานเฟดนายริชาร์ด คาริดาก็ยังไม่ได้มีการแสดงท่าทีหรือส่งสัญญาณชัดเจน ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวทำให้นักลงทุนจับตาการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้ นอกจากนี้นายราฟาเอล บอตติตประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาแอตแลนตามีการกล่าวว่าเครื่องมือของเฟดที่ใช้อยู่ณปัจจุบันขณะนี้ เช่นการขยายวงเงินในการซื้อพันธบัตรตามมาตรการ QE หรือผ่อนคลายเชิงปริมาณ ไม่ใช่แนวทางที่ดีที่สุดสำหรับเฟดณขณะนี้ เนื่องจากเศรษฐกิจของสหรัฐ กำลัง ได้รับผลกระทบจากปัญหาทางด้านสุขภาพ อย่างไรก็ตาม ทั้งนี้ราฟาเอล บอตติมีการเสนอ ว่าให้จับตาดูสถานการณ์ความขัดแย้งในการดำเนินนโยบายทางด้านการคลัง ในส่วนของทำเนียบขาวและสภาคองเกรส ซึ่งหากสามารถออกมาตรการทางด้านการคลังเพิ่มเติมได้ ก็จะสามารถใช้มาตรการดังกล่าวกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทางนี้มุมมองของประธานเฟดแอตแลนตายังมองว่าการเพิ่มมาตรการ QE หรือการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจณปัจจุบันอาจจะไม่ได้ใช่แนวทางที่ดีที่สุด แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะเพิ่มวงเงินในลักษณะดังกล่าว แต่มุ่งเน้นให้ทำเนียบขาว และสภาคองเกรส โดยเดโมแครตและก็ริพับลิกันอนุมัติในส่วนของมาตรการทางด้านการคลัง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพิ่มเติม ซึ่งสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้นักลงทุนยังคงจับตาดูทิศทางและก็แนวโน้มในส่วนของตัวราคาทองคำ ครับในส่วนของคำถามนะครับที่บอกว่าทองคำแท่งและราคาเงินบาทจะขึ้นไปได้ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกราฟการเคลื่อนไหวในส่วนของตัวราคาทองคำกันเลยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัวราคาทองคำตลาดโลกในช่วงเช้าวันนี้นะครับมีลักษณะของการขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทดสอบแนวต้านระดับ 1,988 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับซึ่งณปัจจุบันราคาทดสอบในส่วนของแนวต้านระดับดังกล่าวอยู่ 1988 จะเคยเป็นระดับสูงสุดของปีนี้นะครับในช่วงต้นเดือนสิงหาคม และก็ปลายเดือนกรกฎาคม จะเห็นว่าราคามีการทดสอบระดับ 1981 1988 หลายครั้ง ก่อนที่จะมีการ breakout หรือมีการทะยานขึ้น ไปชนแนวต้านระดับ 2,075 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ดังนั้นเมื่อราคาขยับแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เข้าใกล้แนวต้านหรือระดับดังกล่าว อาจจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าราคาสามารถยืนหรือผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวได้ไหม ทั้งนี้หากตีกรอบหรือ channel ระยะสั้น แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำยังมีลักษณะของการค่อยๆ ขยับ หรือแกว่งตัวในทิศทางขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ หลังจากราคาสามารถ breakout กรอบสามเหลี่ยมรูปลิ่ม ที่ราคามีลักษณะของการแกว่งตัวออกด้านข้าง และกลับขึ้นมายืนเหนือระดับดังกล่าวได้อย่างชัดเจน จะเห็นได้ว่าวันนี้นะครับ ราคาย่อหรืออ่อนตัวลงมาไม่หลุดหรือไม่กลับลงไปในกรอบสามเหลี่ยมรูปลิ่มนะครับ ราคาลงมา low ที่ระดับ 1,954 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทำให้ราคามีลักษณะของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นต่อ ดังนั้นหากราคาขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น อาจจับตาดูนะครับว่าราคาจะผ่านระดับ 1988 ได้ไหม ถ้าผ่านได้เนี่ยมีแนวโน้มที่ราคาจะแกว่งตัวในกรอบใน channel หรือทิศทางขาขึ้น ขึ้นไปชนแนวต้านถัดไปบริเวณ 2,600 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งนักลงทุนที่ซื้อทองคำเอาไว้เมื่อวาน สามารถถือต่อนะครับ เพื่อรอไปขายที่แนวต้านถัดไป แต่อย่างไรก็ตามในโซน 1,206 และ 1,215 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในช่วงปลายปลายเดือนสิงหาคม ระดับดังกล่าว ราคาขยับหรือทะยานขึ้นมา ทดสอบหรือชนระดับดังกล่าวหลายครั้ง แล้วก็ยังไม่สามารถยืนหรือทรงตัวได้ จึงมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา ดังนั้นเมื่อราคาชนระดับดังกล่าว ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้นในช่วงสั้น แล้วก็เคยเป็นโซนแนวต้านหรือระดับสูงสุดในช่วง สัปดาห์ที่ 3 ของเดือนสิงหาคมด้วย อาจยังคงต้องจับตาระดับดังกล่าวอย่างใกล้ชิด หรืออาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง รอราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาค่อยทำการเข้าซื้อใหม่ ทั้งนี้ประเมินแนวรับหรือจุดเสี่ยงแรกนะครับ บริเวณ 1,968 1,970 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบหรือเป็น channel ของทิศทางขาขึ้น และแนวรับปลอดภัยจะอยู่บริเวณ 1,954 เป็น low เมื่อวานถึง 1,950 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หากราคาย่ออ่อนตัวลงมา สามารถสร้างฐานหรือทรงตัวเหนือระดับดังกล่าวได้ แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำยังมีโอกาสค่อยๆ ขยับและก็ปรับตัวขึ้นต่อ ดังนั้น ยังคงเน้นการลงทุนระยะสั้นนะครับ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำมีการแกว่งตัวค่อนข้างผันผวน แม้ว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำจะขยับและปรับตัวขึ้นได้ แต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรที่สลับออกมาเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ให้แนวต้านที่คิดเป็นเงินบาทนะครับบริเวณ 1,988 น่าจะอยู่ราวๆ 29,250 บาทต่อบาททองคำเป็นทองคำแท่ง 96.5 นะครับ แต่ถ้าผ่านได้แนวต้านถัดไประดับ 20,000 โทษครับ 2,006 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หากคิดเป็นเงินบาทไทยก็น่าจะอยู่ระดับประมาณ 29,500 บาทต่อบาททองคำนะครับ ค่าเงินบาทวันนี้มีทิศทางทรงตัวจากวันก่อนหน้า แม้ว่าจะมีทิศทางหรือแนวโน้มที่จะยังรักษาระดับของค่าเงินบาทเอาไว้ได้ แต่การที่ทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot ขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ก็ทำให้ราคาทองคำภายในประเทศวันนี้มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ ในส่วนของแนวรับหากเกิดหลุดระดับ 1,950 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมานะครับ แนะนำว่าอาจจะชะลอการเข้าซื้อ มองแนวรับถัดไประดับ 1,934 ถึง 1,916 1916 จะเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้นในระยะยาวนะครับ ถ้าราคาเกิดหลุดหรือมี panic sell หรือทิ้งตัวลงแรงจนหลุดระดับดังกล่าว สถานะซื้ออาจใช้ระดับดังกล่าวเป็นจุด stop loss หรือตัดขาดทุน ทั้งนี้ยังคงแนะนำว่าหากราคาสามารถทรงตัวรักษาระดับไว้ได้ หรือเคลื่อนไหวในลักษณะของการค่อยๆ ขยับขึ้น ก็มีลุ้นที่ราคาทองคำจะมีโอกาสขยับหรือแตะแนวต้านจิตวิทยาในโซน 2,000 ถึง 2,600 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อย่างไรก็ตามอาจจะลองดูและก็ลองลุ้นในส่วนของการขยับและก็การปรับตัวขึ้นต่อของราคาทองคำในวันนี้นะครับ ในส่วนของนักลงทุนฝั่ง Gold Future ครับ สัญญา GFV 20 ยังแนะนำเปิด Long Position เหมือนเดิมนะครับ ให้แนวรับตัว GFV 20 ระดับ 28,920 บาทต่อบาททองคำ จุด Stop Loss ที่ระดับ 28,410 บาท และก็ทำกำไรจุดแรกระดับ 29,480 บาท หากผ่านได้สามารถถือต่อไปรอขายหรือรอปิดสถานะที่แนวต้านถัดไป GOU 20 แนะนำเปิด Long Position ที่แนวรับนะครับ ให้ไว้ที่ระดับ 1,952 และก็จุดทำกำไรจุดแรกบริเวณ 1,990 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จุด stop loss ที่ระดับ 1,918 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ในส่วนของสัญญาตัว Set 50 Index Future ตัว Series U นะครับ S50 U20 จะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าวันนี้ดัชนีมีลักษณะของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลง แต่อย่างไรก็ตามการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงของดัชนี มีลักษณะของการร่วงลง หลุดระดับ 841 839 จุดลงมานะครับทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมมีโอกาสอ่อนตัวหรือปรับฐานลงต่อหาแนวรับถัดไประดับ 831 นะครับ ทั้งนี้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัว Set 50 Index Future ในระยะสั้น ในส่วนของตัว S50 U20 ยังมองว่ามีทิศทางหรือโมเมนตัมที่มีลักษณะของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของ sideway หรือการแกว่งตัวออกด้านข้าง แต่ต้องจับตาแนวรับสำคัญบริเวณ 830 จุด ซึ่ง เป็นระดับต่ำสุดของเดือนสิงหาคมนะครับ ถ้าดัชนีตัวซีรีส์ U ยังไม่หลุดระดับดังกล่าว แนวโน้มหรือมุมมองที่ดัชนีจะมีการรักษาระดับหรือทรงตัว และมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแกว่งตัวออกด้านข้างยังคงมีอยู่ แต่หากหลุดระดับดังกล่าวลงมา จะทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมในลักษณะของการ sideway เสียไป และแนวโน้มหรือมุมมองเชิงลบจะเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นแนะนำว่าหากนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ ให้เปิด long position โดยใช้แนวรับระดับ 836 ถึง 831 จุดนะครับ ในการเข้าเสี่ยงซื้อหวังทำกำไรจากการ rebound และก็การดีดตัวขึ้น เมื่อดัชนีตัวซีรีส์ U 20 rebound หรือฟื้นตัวขึ้น ให้ทยอยปิดสถานะทำกำไร หากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของดัชนีเป็นไปอย่างจำกัด ไม่ผ่านในส่วนของแนวต้านย่อยระดับ 847 และ 851 จุด ซึ่งเคยเป็นฐานของดัชนีในช่วงที่ผ่านมา หาก ดัชนียังฟื้นตัวหรือ rebound ขึ้นในระดับที่ค่อนข้างจำกัด แนวโน้มหรือโมเมนตัมของดัชนียังมีโอกาสอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมา ดังนั้นสามารถเสี่ยงเปิดสถานะขายที่ระดับดังกล่าวได้ แต่การเปิดสถานะขายให้ตั้งจุด stop loss หรือตัดขาดทุน หากดัชนีเกิดการ rebound หรือการเกิดการดีดตัวขึ้นแรง ผ่านในส่วนของแนวต้านระดับ 864 จุด ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา ทางนี้ยังเป็นลักษณะของการเน้นทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบ เนื่องจากทิศทางของดัชนียังมีลักษณะของการแกว่งตัวรักษาระดับเอาไว้ได้ ก็ยังมีลุ้นที่ดัชนีจะมีลักษณะของการ rebound แล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้น อย่างไรก็ตามหากดูทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคในช่วงเช้าวันนี้ พบว่าตลาดหุ้น ญี่ปุ่น เกาหลี และฮ่องกง มีทิศทางของการขยับและก็การปรับตัวบวกขึ้นเล็กน้อย แต่ดัชนีของบ้านเรามีลักษณะของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลง ส่วนหนึ่งก็อาจจะได้รับอิทธิพล หรือมุมมองเชิงลบจากทิศทางราคาน้ำมันดิบที่เริ่มย่อตัวลง รวมทั้งในส่วนของทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐที่มีแรงขายทำกำไรสลับออกมา แต่อย่างไรก็ตามทิศทางตลาดหุ้นบ้านเราเริ่มซึมซับหรือรับปัจจัยลบในส่วนของประเด็นดังกล่าวไปแล้ว แรงขายหรือการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลง ก็อาจจะมีลักษณะของการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อไม่มากนัก อย่างไรก็ตามครับสำหรับค่ำคืนนี้ในฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยในส่วนของข้อมูลเศรษฐกิจนะครับนักลงทุนสามารถติดตามดัชนี PMI ภาคการผลิตจาก Markit และก็ ISM แล้วก็การใช้จ่ายทางด้านการก่อสร้างรวมทั้งถ้อยแถลงของนางลาเอลเบอร์นาร์ดซึ่งเป็นคณะบริหารของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเพื่อใช้เป็นปัจจัยในส่วนของทิศทางชี้นำในส่วนของทิศทางราคาทองคำเพิ่มเติมนะครับก็ถ้าอย่างไรต้องการสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามหรือพิมพ์เข้ามาหน้าคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ทองคำแท่งน่าจะมีการขยับหรือปรับตัวขึ้นไปที่ระดับเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นทองคำแท่ง 96.5 อาจจะดูแนวต้านแรกระดับ 29,250 บาทถึงระดับ 29,500 บาทต่อบาททองคำนะครับก็ยังมีลุ้นที่ราคาจะมีโอกาสขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นที่ระดับดังกล่าวได้ครับแล้วก็ในส่วนของทิศทางค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มหรือปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับก็มีทิศทางแข็งค่าในระดับที่ค่อนข้างจำกัดแล้วการแข็งค่าในระดับที่ค่อนข้างจำกัดทำให้ ทองคำ อาจจะได้รับแรงกดดันจากที่ทางค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มอาจจะมีจังหวะ rebound หรือมีจังหวะกลับไปอ่อนค่าได้ด้วยนะครับดังนั้นการที่ เปิดสถานะซื้อเมื่อราคาทองคำปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่น่าสนใจในตอนนี้นะครับอย่างไรก็ตามยังคงแนะนำว่าการไล่ซื้อยังคงมีความเสี่ยงนะครับเนื่องจากแนวต้านในโซนใกล้ๆกับระดับ 2,000 2,600 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะเป็นแนวต้านจิตวิทยาแล้วก็เคยเป็นจุดที่ราคาเกิดหลุด ลงมาหรือปรับฐานลงมาแล้วเกิดแรงขายตามแรงๆนะครับดังนั้นการเข้าซื้อยังแนะนำว่าอาจจะรออ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาเข้าใกล้ในส่วนของโซนแนวรับแล้วค่อยทำการซื้อโดยเน้นทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวเป็นหลักน่าจะเหมาะสมกว่าครับในช่วงนี้อย่างไรก็ตามในส่วนของการไลฟ์สดวันนี้อาจจะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการทักทายกันเข้ามานะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรหรือสนใจการลงทุนในตัวทองคำแท่งหรือใน Gold Future หรือ Set 50 Index Future นะครับก็สามารถทักทายเข้ามายัง คอมเมนต์ต่างๆได้นะครับเดี๋ยวจะมีทางเจ้าหน้าที่การตลาดคอยให้คำแนะนำครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ